นี่นี่นี่ดูอันนี้ ดอกสวย ดอกสวย ดอกกำลังออกสวยมาก กล้องก็สั่นมาก ดูดิ ไลฟ์แนวนอน <coughs> นี่ดูน้องขน น้องขนแมว ดอกสีชมพูกับดอกขาว แล้วก็อันนี้ออกสีเหลืองตุ่นตุ่น อันนี้เป็นลูกกอล์ฟ ลูกกอล์ฟ อันนี้ ตุยแล้ว อันนี้เป็นกระถางใหญ่ กระถางใหญ่นะจ๊ะ อันนี้หนามนักมวย อันนี้ต้นมะพร้าวทะเลทราย นิ่งๆอยู่ตรงนี้ไปก่อน ตรงนี้สวย ไม่ได้เอาอีกเครื่องมา ไวไฟถึงไหมเนี่ย นี่ อันนี้ดอกชมพู ชมแคคตัส <coughs> อันนี้นิ้วทอง อันนี้ถังทองหนามสั้นนะจ๊ะ อันนี้ถังทองหนามสั้น พาชมแคคตัส อู้ หนามแดงดอกสวยมาก หนามแดงดอกสวยมากๆเลย ดูดิ ดอกตะมุตะมิ ตะมิตะมุ อันนี้คือส่วนอยู่ที่ในโรงเรือนนะคะ ช่วงนั้นฝนเยอะๆ มันเริ่ม ตะเลยไปแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย สวยมาก ยกอันนี้ออกหน่อย นี่ดอกนี้สีชมพูนี่สวย ดอกสีชมพู ชอบสีชมพู อุ้ยดีนะ เอาดอกนี้มาวางไว้ให้ สวย เวลานี้คืออะไรเยอะ เดี๋ยวพาออกมาดูข้างนอก เอา หูฟังก็ได้ หมดอะไรตอนนี้ล่ะจ๊ะ ยุงตอมหน้า
เอาวันนี้เห็นกิ่งก้านเลยวันนี้ฟันกุ้นเลยเหรอ
กุ้นเลย <laughs> เอาให้แบบ คือเอาใบใหม่อย่างเดียวเลย เพราะว่า มันร่วง
ตอนแรกผม
ขี้เกียจกวาด
ว่าฟันอย่างนั้นน่ะฟันสักทีสองทีถ้าตายเฉยเลย
เหรอ
ตายเอง
<laughs> ไม่หรอกมันแล้งด้วยเดี๋ยวก็รดน้ำเยอะๆหน่อย พอรดน้ำเยอะๆหน่อยมันก็เดี๋ยวก็แตกออก อันเนี้ยมาตัดหน้าแล้งพอดีไง เหลือแต่ตอทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นเคราฤาษี เอา เชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่ง เอาให้ได้15 นาที <laughs> ไลฟ์สด ไม่ดูต้นนี้ ดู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  สวยไหม สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะ อ้าว15 นาที ถังเออไม่ใช่ถังทอง สวยไหม ดอกมันยังไม่บานตอนนี้ มันจะบานอีกทีก็ ช่วงเช้าหุบตอนเย็น ดอกสวย น้ำแดงนิ้วทอง สวยไหม อันนั้นจะมีกระถางใหญ่ ตรงนู้น แล้วก็หนามนักมวย นี่แหละ ชีวิต นมัสการหลวงพี่ วันนี้พามาดู แคคตัส สวยๆ ใครเข้ามาเอ่ยทักทายกันได้นะจ๊ะ มีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว อีกเครื่องหนึ่งไม่มีเน็ต ใครเข้ามาอีกคนหนึ่งเอ่ยทักทายขึ้นมาหน่อยนะจ๊ะ พามาดูแคคตัส รอหนึ่ง <laughs> พามาดูแคคตัสสวยๆวันนี้ เห็นไหมสวยไหม กระถางใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใครเข้ามาแล้วค่ะ ทักทายหน่อยค่ะ ไม่มี โทรศัพท์อีกเครื่องเนาะ มีอยู่เครื่องเดียว ส่งกำลังใจค่ะ เดี๋ยวพี่มดก็จะลงแล้วเนาะ พามาดู เนี่ย มัน เริ่มกลับบ้านเก่าเยอะแล้ว เพราะว่าช่วงที่แล้วฝนมันตกเยอะเนาะ มันก็เริ่มจะกลับบ้านเก่าเยอะมาก ดูหนามแดง หนามแดงสวยมาก ดูกำลังออกดอกสีขาว ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ย เขาก็จะออกดอกได้สวยมากนะ พาชม พาชม ว่าจะไลฟ์สัก15 นาที สวยไหม เดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอก ในโรงเรือนก็จะมีประมาณนี้เนาะ ช่วงที่แล้วฝนมันตกเยอะก็เลย สวย สวยมากเลยดูดิ นี่กระถางใหญ่ๆเลย ข้างนอกก็จะเป็นต้นใหญ่มาก นี่ กำลังเริ่มบูรณะใหม่ กำลังจะเริ่มบูรณะใหม่ เดี๋ยวพาไปดูอะไร แล้วจะเปรี้ยวปาก นี่ มาดูต้นมะยมหน้าบ้าน พามาดู คุณจิต ดูดิ มะยมเยอะมาก ดู ทุกกิ่งก้าน เปรี้ยวปากไหม นี่ มันไม่เปรี้ยวนะ มันฝาด เป็นมะยมหวาน มะยมหวาน มันไม่มีความเปรี้ยวเลยสักนิดนึง โอ้ หยกดกมาก คุณจิต เข้ามาเห็นโฆษณาไหม เห็นโฆษณาไหม สวัสดีหัวหน้าเผ่า พามาดูมะยม ดู เห็นใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ไลฟ์ดูโฆษณาเฉยๆ เพราะว่าเที่ยวที่แล้วไปวัดใช่ไหม ไปวัดว่าจะไลฟ์แนวนอน เอ้า หาแนวนอนไม่เจอ แต่ก็เข้าไปตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะ กลายเป็นแนวตั้งซะงั้น สวัสดีค่ะพี่จิตรจากบ่าวกวางนะคะ พามาดูต้นมะยมดกมาก ที่แรกกะว่าจะพาดูถังทองน้องบอกจะรดน้ำ พอดีดินมันยังชื้นๆอยู่ก็เลยไม่ได้รด ที่นี่ก็จะมีป่าฝั่งตรงข้าม ไปอีกซอยหนึ่งถึงจะบ้านตัวเอง <laughs> ให้ดู ดู จะคิดว่าเปรี้ยวนะ มันไม่ได้เปรี้ยวนะ <laughs> มันไม่เปรี้ยวนะ มะยมที่นี่อ่ะ มันเป็นมะยมหวานนะ น่ะ มันจะมีทุกกิ่งเลยอ่ะ ไป พาน้องกวางดู ถังทองซะหน่อย ไม่มีคนกินเหรอ มันไม่เปรี้ยว มันฝาด แต่ว่าถ้าลูกสุกหน่อยมันจะหวานนะ มันจะหวาน มันไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเลยสักนิดนึง ถ้ามันเปรี้ยวอาจจะไม่เหลือ พาไปดูแคคตัส โอ้ย ร้อน ร้อนเนาะ
เหงื่อตกเลยไง
โอ้ ร้อนมาก กลับมาที่เดิม อีก2 นาที พี่ว่าก็จะขอลงนะจ๊ะ ใครมายังไม่ได้ถูกใจให้เนาะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนแคคตัสเนาะ นี่กระถางใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวมันก็จะมืดแล้วนะ นี่ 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 มือก็สั่นๆนะนี่ มือสั่นเด้อ ตาลายสักนิดนะ เข้ามาดูตรงนี้ ถ้าบันไดดีๆจะพาขึ้นไปดู ไปดูวิว ไปดูวิวเนี่ยมี terrace นะ ทำ terrace ไว้ดูวิวนะ เนี่ยทำ terrace ไว้นั่งดูวิวนะเห็นไหม ดูวิวบรรยากาศข้างนอกจะเป็นทุ่งนา เนี่ย มันไม่มีบันไดขึ้น ปลูกด้วยใจรัก ยุงเกาะว่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน หมดที่ให้ดูนะ บ๊ายบายจ้า
เป็นโหระพา พี่แมวมันสุกไหมเมื่อคืนอ่ะมันไม่ค่อยสุก
มันไม่ค่อย